ครับ รุ่นนี้เป็น 12 ใบพัดนะครับ มอเตอร์ขนาด 750 วัตต์นะครับ ครับนี่ครับตีน้ำกระจายเลย นะครับ ก็ถ้าจะเห็นชัดกว่านี้นะครับนี่ครับดูครับ ดูครับดูจะๆนะครับ น้ำไหลอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ ชุดแผงโซลาร์เซลล์ใช้3แผงนะครับ โดยปกติแล้วเราก็ ให้ลูกค้านะครับ ตั้งโต๊ะโซล่าเองนะครับเราจะเอาแผงโซลาร์เซลล์ ไปวางไว้ให้นะครับ ก็อาจจะช่วยประหยัดงบลงนะครับ โดยไอ้โต๊ะวางแผงโซลาร์เซลล์จริงๆแล้ว มันไม่ได้ สำคัญซีเรียสมากมายนะครับ ขอแค่เอาอะไรมาวางเพื่อที่จะให้วางแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับแล้วก็ปรับองศาให้ได้ตามที่ เราไปติดตั้งให้นะครับ ครับ